อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
RMC Sport สื่อกีฬาดังฝรั่งเศสเผย มีเพียง 3 สโมสรพรีเมียร์ลีก เชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนิวคาสเซิลที่สามารถเซ็นสัญญากับเนย์มาร์ได้ โดยสตาร์บราซิเลียนเริ่มคิดย้ายออกจากถิ่นปาร์คเดอแปรงเนื่องด้วยฝั่งสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็ต้องการที่จะปล่อยเขา โดยสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้มีเพียงไม่กี่ทีมที่สามารถเซ็นสัญญากับเขาได้ เพราะเนย์มาร์ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยสูงกว่า 850,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเอง ปารีสแซงต์แชร์แมงเพิ่มความพยายามในการคว้าตัวมิลานสครีเนีย โดยจะหนีบยูเลียน ดักซ์เลอร์อยู่ในข้อตกลงให้อินเตอร์มิลานพิจารณา กาเซตาเดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการใช้ประโยชน์จากดักซ์เลอร์กองกลางชาวเยอรมันอยู่ในข้อตกลงขอซื้อสครีเนีย โดยหวังว่าอินเตอร์จะยอมใจอ่อน หลังจากปฏิเสธข้อเสนอก่อนหน้านี้ไปแล้ว รายงานระบุว่าข้อเสนอ 50 ล้านยูโรของแปแชร์ถูกปฏิเสธเป็นครั้งแรก และดูเหมือนว่าอินเตอร์ต้องการค่าตัวของเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสโลวาเกียที่ 70 ล้านยูโร โดยไม่สนใจตัวแถมอื่นๆ เพราะต้องการเงินสดอย่างเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามแปแชร์จะลองยื่นข้อเสนอตามที่วางแผนเอาไว้นั่นคือเงินสด 60 ล้านยูโร บวกกับสายดักซ์เลอร์พ่วงเข้าไปในข้อตกลงด้วย ตามคาดแล้วผู้อำนวยการของทั้งสองสโมสรจะมีการเจรจากันอีกรอบในสัปดาห์นี้ ทางนี้เบเบ้ มารอตตา CEO ของอินเตอร์กำลังพยายามแก้ปัญหาทางการเงินที่สโมสรประสบอยู่ โดยหวังว่าจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา พร้อมกับลดค่าจ้างของนักเตะลงประมาณ 10-15% ดังนั้นการรับแด็กซ์เลอร์เข้ามาอยู่ในสัญญา การขายสคิเนียจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ อังเดร เอเรรามิดฟิลด์ตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมงเชื่อว่าเนย์มาร์ยังมีหวังได้สัมผัสกับบัลลงดอร์สักครั้งหนึ่งในชีวิต โดยยอมรับว่าแปลกใจด้วยซ้ำที่แข้งบราซิเลียนยังไม่เคยคว้ารางวัลนี้ได้เลย อังเดร เอเรรากองกลางชาวสเปนิชของปารีสแซงต์แชร์แมงมหาเศรษฐีแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสแสดงความเชื่อมั่นว่าเนย์มาร์กองหน้าเพื่อนร่วมทีมยังมีความหวังที่จะได้รางวัลบัลลงดอร์ไปครอง ตอนที่เนย์มาร์ยังเป็นดาวรุ่ง เขาได้รับการจับตามองว่าจะสามารถก้าวมาเป็นสตาร์ของโลกลูกหนัง และคว้าบัลลงดอร์ไปเชยชมได้เหมือนรุ่นพี่อย่างโรนัลโดและโรนัลดินโญ่ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวก็กลายเป็นแข้งชื่อดังได้จริงๆ แต่กลับไม่เคยได้สัมผัสกับรางวัลบัลลงดอร์แม้แต่ครั้งเดียว เอเรราเผยว่า ผมสนิทกับเขามากๆ เขาเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยม และในฐานะนักเตะแล้ว เขาก็อยู่ในกลุ่ม 5 คนที่เก่งที่สุดของโลกในปัจจุบัน ที่จริงผมคิดว่าเขาควรจะได้บัลลงดอร์ไปครองสักครั้งแล้ว แต่ผมก็ยังไม่คิดว่าเขาจะหมดกับโอกาสเรื่องนั้น การได้อยู่ทีมเดียวกันกับเขา มันทำให้ผมรู้สึกสนุกสุดๆ ลอริยง ทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศปลดคริสตอฟ เปลิซิเย่ออกจากตำแหน่งกุนซือเป็นที่เรียบร้อย หลังตกเป็นข่าวมา 2 สัปดาห์ เปลิซิเย่ตกเป็นข่าวว่าจะโดนลอริยองไล่ออกจากตำแหน่งมาตลอด 2 สัปดาห์ เนื่องจากทีมทำผลงานได้ย่ำแย่ในฤดูกาลล่าสุด ที่จบเพียงอันดับ 16 ของตารางลีกเอิง ล่าสุดมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าสโมสรได้ทำการปลดคริสตอฟ เปลิซิเย่พ้นจากตำแหน่งกุนซือเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่สื่อในฝรั่งเศสระบุว่าลอริยงต้องจ่ายค่าชดเชยให้ประมาณ 3.4 ล้านยูโรเพื่อยกเลิกสัญญาที่เหลืออยู่อีก 2 ปี สำหรับเปลิซิเย่เข้ามาคุมทีมลอริยงในปี 2019 ก่อนพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกเอิงและอยู่รอดได้ 2 ปี แต่กระนั้นก็ยังไม่ได้ตามเป้ากับสโมสรต้องการ จึงได้แยกทางกันในที่สุด